สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาติดตามเกาะติดชีวิตน้องถุงทองกับควานโมหนึ่งวันนะ FC ก็ตอนนี้อยู่ที่สระการบินไทยสระการบินไทย มาอาบ ควานโมมาทุกวันไหม มาทุกวันนะ FC
ถ้าไม่ติดภารกิจก็มาทุกวัน
ถ้าไม่ติดธุระนะครับ ก็มาทุกวันนะครับ ก็ฝึกนะครับ ฝึก FC ฝึกให้อยู่กับสังคม ฝึกให้อยู่กับเพื่อนกับฝูง พี่ป๋องก็มาละ ข้างหลังนู้นเป็นซีดอชาลีนะ ควานท็อปนะครับ ควานช้างนี่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ FC นะครับ ให้ดูไว้นะว่า กว่าจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ มันใช้เวลาเยอะมากนะครับ ไม่ใช่แค่เลี้ยงกันไปวันๆนะครับ บางคนก็แค่จับช้างได้เชือกหนึ่ง หรือว่าสั่งช้างได้สักหนึ่ง สอง สามคำสั่ง หรือว่าพาขี่ได้ ก็บอกว่าตัวเองเลี้ยงช้างไปแล้ว ไม่ใช่นะ FC มันมีเรื่อง <laughs> มีเรื่องอีกมากมายนะครับ ที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีเรื่องนะครับ การเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องต่างๆ นานานะครับ การกิน การอยู่ ช้างบางเชือกชอบอะไร บางเชือกไม่ชอบอะไร มันสรุปไม่ได้นะครับ ถ้าคิดว่าแค่ขี่เป็นหรือว่าแค่จับตะขอหรือว่าจับหอกเป็น ควานช้างน่าจะมีเยอะแยะเลย มันมีเรื่องที่ละเอียดอ่อนอีกนะครับ ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายสำหรับผม มันยากนะ นี่ FC
ទៅកាត់យកគេថាត្រូវគេ
មានទៀតអាស៊ូនណាស៊ូនទៀតទៀតធំ
មានទីតែបកាទ្រូឲ្យព្រួមនំនំ
អើនោះនៅធំទៅកាត់យូរលើស៊ូនយើងនៅបែបនេះស៊ូនបងវាឲ្យវា
នោះទៅខាងនោះគីនោះទៅកាត់
ถุงทองก็แอบแฝง
ល្អតែតិចផងណា បង
ไปตีสนิท พี่ป๋องนะตอนนี้
អើ
นะครับ
ថាអុយ มันเซ็ตดับละ
ซาอุย ฝรั่งมีหลายภาษา
โอ้
ที่เก่งใจ
เก่งภาษาไทยเนาะ
เลย
นี่ฮะขึ้นมาละ นะครับ งาขัดงาอยากงาขาวกับเพื่อน ตัวเล็กเนี่ยพยายามฝึกฝน
พอกัดเนาะผู้กัดปิ้ง10โลได้เนาะ นี่
ยืนชม
ปิ้งเม็ดเอ็ก
ไป
นี่จากกี้มอยกับเจียจ้าวะ
รวมตึนปาน
เนาะจากกี้มอยกับเจียจ้าทังกี้วะ
เดินเล่นนะอาบน้ำแล้วก็เดินเล่น เดินเล่น ไปนั่นไปนี่ออกกำลังกาย ตาม กิจวัตรประจำวัน นะครับ ก็รวบรวมสมาชิกของแก๊ง มีหลายเชือก นะครับ ฝึกช้างด้วยฝึกคนด้วย นะครับ ซีดอชาลี อายุเท่าไหร่แล้วครับ เท่าไหร่นะ27 ปีนะโอ้รุ่นเดียวกับพี่ป๋อง <coughs> นะครับ27เพราะเขาเลี้ยงมาแต่เล็กนะ ทับ เลี้ยงมาแต่เล็กบ่ อยู่กับครอบครัวกี่ปีละ อยู่กับครอบครัว10 กว่าปี
ไปอยู่ในกับฉันหนึ่งมุนเหรอ อยู่ในกับฉันเป็นเกี้ยง
นายนั่นน่ะ
เออเราตัว
ตอนนี้ก็ เดินเล่นนะ FC <coughs> โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ในช่องพลายเอกสิทธิ์กับควาญแสบนะฮะ วันนี้พามาเกาะติดชีวิตน้องถุงทองยามเย็น กับควานโมนะครับสวัสดีครับ
ใจยังไง